อนุโมทนาใส่บาตรเช้านำกันค่ะ ตักอ่าข้าวสารอาหารแห้งนะคะพระเก้ารูปนะคะทุกคน เช้านี้ก็รอลุ้นนะคะรอลุ้นว่าพระเพิ่นจะบิณฑบาตฮอดบ้านบ่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเนาะว่าจะมีพระอ่าต่างหมู่บ้านนะคะเก้ารูปนะคะอ่ามาให้ญาติโยมใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้แม่ฟินิกก็รอลุ้นเลยค่ะว่า เพิ่นจะมาฮอดหน้าบ้านบ่ค่ะ ก็ตื่นเต้นในการใส่บาตรมื้อนี้นะคะลุ้นว่าอ่าพระเพิ่นจะเดินมาฮอดบ้านบ่เพราะว่าบ้านอยู่ท้ายสุดเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ไกลอยู่แน่เนาะอืมพอดีก็มีคนอ่ารอใส่บาตรก็หลายอยู่ค่ะก็พากันรออยู่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันน่ะเนาะอ่าสรุปแล้วนะคะพระเพิ่นก็เดินมาฮอดสุดบ้านค่ะ เลยได้ใส่บาตรนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะพระเก้ารูปนะคะ ทั้งหมดนะคะอ่าก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำกันค่ะร่วมอนุโมทนาบุญนำกันนะคะเช้านี้นะคะแม่ฟินิกก็ได้อ่าถือโอกาสนะคะใส่บาตรนะคะข้าวสารอาหารแห้งค่ะ ทุกคนค่ะพระเก้ารูปก่อนปีใหม่นะคะใส่บาตรท้ายปีหกแปดค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอพรเอาค่ะพี่น้องค่ะคิดดีทำดีย่อมได้ดีนะคะแม่ฟินิกก็บ่ขออีหยังหลายดอกค่ะ ขอให้ช่องเปิดค่าการมองเห็น ขอให้ช่องที่โดนยึดเครื่องมือไปได้เครื่องมือกลับคืนมา เหรียญที่ค้าในเพจ สองหมื่น กว่าเหรียญก็ขอให้ได้ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะรอให้มีปาฏิหาริย์รอเงินก้อนนี้พี่น้องค่ะ ทุกมื้อนี้เบิดแฮงเบิดกำลังใจในการทำคลิป แต่เริ่มสิพอปรับตัวปรับใจทำใจพี่น้องค่ะ เริ่มจะฮึกสู้ขึ้นอีกครั้งนะคะ เพราะยังเหลืออีกสามเพจนะคะ อ่าสอง สองเพจหนึ่งโปรไฟล์ที่เปิดสร้างรายได้อยู่เพจหลักผู้ติดตามหนึ่งล้านยังเปิดสร้างรายได้อยู่เพจอ่าสำรองผู้ติดตามสามแสนยังเปิดสร้างรายได้อยู่และเพจเจ็ดหมื่นเจ็ดยังเปิดสร้างรายได้อยู่เฮากะต้องทำใจค่ะเพจผู้ติดตามแปดแสนถูกยึดเครื่องมือไปเหรียญค้าอยู่ในนั้นสองหมื่นกว่าเหรียญถ้าจะเป็นของเฮาก็คงสิเป็นของเฮาก็คงสิได้คืนมานะคะพี่น้องค่ะก็พยายามทำใจและทำงานเพจที่เหลือนั่นไปนะคะก็ขอภาวนาให้ยอดวิวปังๆแล้วค่ะพี่น้องให้มีรายได้นะคะเดือนนี้ก็บ่มีรายได้เนาะเงินที่จะออกเดือนหน้าก็คือสิบ่มีนะคะก็สู้ไปล่ะพี่น้องค่ะก็ถ้าบ่สู้หรือบ่กลับมาเฮ็ดคลิปสนุกสนานคือเก่านะคะก็คือสิบ่ได้มีรายได้ค่ะก็คิดซะว่าตอนเราเริ่มต้นก็มีแค่ช่องเดียวเรายังสามารถพิชิตรายได้ได้ทุกเดือนเนาะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุโมทนาจ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อวันนี้พามาบิณฑบาตเก้ารูปเด้อพี่น้องออกโลดเก้าเก้า
จะได้ขั้นไป เอาเมื่อคืนนี้ออกไปแล้วหกเก้า
หกเก้า
รายได้ดีป่ะเนี่ย
ได้อยู่จ้ะ